ครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้พาพวกเรามาดูเขา ชาวประมงเขา รุนกุ้ง กุ้งที่เป็นกุ้งเคยนะฮะเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ พ่อผมก็ลงมาด้วยเต็มหมดเลยครับวันนี้ เดี๋ยวพาพวกเราไปดูกัน นี่ครับดูกันชัดๆ เห็นไหม โอ้โหครับ กุ้งเคยครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกัน โอ้โห ผมเพิ่งรู้ข่าวเมื่อกี้ นึ่งไม่มาเลยหรอ ออกมาพักนะว่า นี่ครับนี่ เอาใส่กระสอบครับ นี่ครับ ช่วงนี้มรสุมเพิ่งจะจบไปนะฮะ ก็จะมีเนี่ยฮะมีกุ้งเคย กุ้งกะปิฮะ ฝั่งใต้ฝั่งบ้านผมก็เรียกกุ้งเคย นูดูยกมาฮะเห็นไหมฮะ นู โน โอ้ยสุดยอดเลย ใส่กระสอบครับ นี่อาผมนะ เนี่ยฮะเขาจะ เห็นไหม เมื่อกี้กองเมื่อกี้นะครับตอนที่เราเปิดคลิปนี้ของแกนะ นี่มาได้อีก กี่โลได้โลนั้น ฮะ ประมาณ10 กิโล แกบอกว่า8 กิโลแต่เราบอกว่า10 กิโล นี่ ใส่กระสอบแล้วครับ โอ้โหกุ้งกำลังเข้าเลยนะ มาแล้ว โอ้หนักอยู่หนักอยู่ นี่ครับ นี่ของพ่อผม ลงมาประมาณสัก เกือบ3 ชั่วโมงแล้ว โอ้ แปลว่าได้ถูกป่าไปนี้ฮะ โอ้ยกระสอบไม่พอแล้วมึง ต้องรถ10 ล้อมาแล้ว